สวัสดีค่ะ อันอันนะคะ เราอยู่กับช่องอันอันขายฟอร์ด Channel นะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ Everest Sport นะคะ บวกแพ็กเกจในราคา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้เรามีโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะคะ พร้อมชุดแต่งนะคะ ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าลูกค้าจะเอาชุด Y นะคะ ชุด Raptor หรือชุด Victor นะคะ เลือกได้เลยนะคะ เรามีจำนวนจำกัดแค่ สิบ คันเท่านั้นค่ะสำหรับรุ่นตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้มีหลายสีนะคะ อย่างสีที่เห็นนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ก็จะคุมโทนเพราะว่าเขามาด้วยกระจังหน้าสีดำอยู่แล้วนะคะ ราวหลังคา มือจับนะคะ กระจกเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ตกแต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับแพ็กเกจในราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ มาด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของตัวท็อปขับสองนะคะ มาอยู่ในเจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวอันพาชมรอบๆนะคะสำหรับตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ ดูค่ะ ถ้าเป็นสีเทาดำก็คือจะเป็นสีคุมโทนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบแนวดุดันนะคะ ชอบแนวแบบคุมโทนแบบนี้หล่อๆเข้มๆแบบนี้นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ ในรุ่นตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ แล้วก็เป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ ไฟท้ายยังเป็นตัว signature นะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายสวยนะคะ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็แบบ hands-free นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในของตัว เอเวอเรสต์ของเรานะคะ เป็นรถนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะที่กว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวอันจะขึ้นไปให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้นะคะจะปั๊มต่อนะคะคำว่าสปอร์ตนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวอันพาเข้าไปดูนะคะ อันสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ หัวไม่ติดเลยนะคะทำให้โปร่งโล่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ห้องโดยสารก็จะหรูหราแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีคุมโทนแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจดูรุ่นสปอร์ตอยู่นะคะ ตอนนี้โปรคือคุ้มค่ามาก ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดพร้อมชุดแต่งที่ลูกค้าสามารถเลือกสรรได้ตามใจชอบนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโปรโมชั่นนะคะ ติดต่ออันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า นะคะ หรือเข้ามาหาอันได้ที่ Ford อาร์ เอ ราชพฤกษ์พระรามห้า ของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ อย่าลืมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะคะ ตอนนี้มีแค่ สิบ คันเท่านั้น ใครรีบใครไวได้ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ